นี่คุณเป็นใครครับ
ผมมาสมัครงานครับถึงแม้ทรงผมผมจะเหมือนทหารร่างกายผมดูบึกบึนแต่ว่าผมก็เลี้ยงสัตว์ได้นะครับผมเลยว่าผมจะมาสมัครงานเป็นคนดูแลสัตว์เลี้ยงช่องท็อปพี่โทนครับ
แต่เขาพี่โทษหายไปไหนไม่รู้นะ
หลอกเขาไม่อยู่หรอครับ
เขาบอกจะไปตัดผมอะแต่ไม่น่าจะใช่ทรงนี้
เหรอครับ ไปให้อาหารเป็ดข้างหลังก่อนนะครับนาย
ทุกคนมีใครมาแอบนั่งในบ้านเราก็ไม่รู้นั่งหัวเกรียนอยู่ตรงเนี้ย
ฮะใครพูดว่าผมหัวเกรียน
ทำไมผมเป็นแบบนี้อะ
ไม่แป๊บหนึ่งนะผมไปตัดผมมาใหม่ผมขอหนีบผมแป๊บหนึ่งผมมันจิ้มตาผมมันจิ้มตา
ผมมันยาวจิ้มตาเหรอ
ผมมันยาวจิ้มตา คือไอ้ผมทองมันทำพิษทุกคนหัวมันแบบอุ้ย พังเลยอ่ะหูอาถรรพ์จัด นี่แหละคือพิษของการทำผมสีทองคือผมมันเสียไม่รู้จะเสียยังไงแล้วมันกู่ไม่กลับแล้ว
มันหลุดตลอดเวลา
ใช่คือทุกครั้งที่ท็อปสระผมยังไม่ทันโดนแชมพูหรืออะไรเลย วูล่วงเต็มเลยทุกคน เราก็เลยจะต้องเอาผมเสียออกให้หมดท็อปก็เลยทำอย่างนี้บืดก็เลยได้เป็นทรงนี้ออกมาเพื่อกำจัดผมเสียทุกคน
ไม่และถอดแว่นสิตรงนี้ทำไมมันมีรอย
อ่ะมันก็ต้องมีแบบเท่ๆไงแบบปาด
อ๋อเข้ากับทรงผมเหรอ
ก็ไม่รอดอยู่ดี
ตอนนี้รู้สึกเป็นไง
มันเย็นหัวมากๆไม่ได้ตัดอันนี้มาเกือบโอ้โหนานมากอ่ะ
สมัยนักเรียนทรงนักเรียนอันนี้คือทรงนักเรียน
เฮ้ยเขาไม่ได้เรียกทรงนักเรียนเขาเรียกว่าทรง skin fade
เหมือนทรงนักเรียนมาหันข้างดิ
ตึง
ดูดิมันเหมือนมาขอรูปหน่อยมัน
texture เป็นไงมันสั้นมากเลยเนาะ มันเกรียนแหละ
เหมือนทหาร แล้วใส่ชุดเหมือนทหารอีกเดี๋ยวรู้แล้ว
ทำไงอ่ะ
ใส่สิ่งนี้แล้วคุณจะกลายเป็นทหารเหมือนเลย
จริงเหรอ ใส่สิ่งนี้แล้วผมจะกลายเป็นทหาร สวัสดีครับ
เหมือน ในเมื่อวันนี้หัวเกรียนแล้ว
ในเมื่อ ทำไมต้องทำอะไรต่อ
ไปเป็นทหารหนึ่งวัน
เฮ้ยจริงเหรอผมจะได้เป็นทหารหนึ่งวัน
เป็นทหารหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ทำตามนายสั่ง
ครับนาย
ดูแลสัตว์ในบ้าน
โอเคครับผม
ด้วยพละกำลังแข็งแรง
เฮ้ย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 ทำไมผมต้องพูดตามคุณด้วยเนี่ย ที่สอนอนี้มีอะไรให้ทำบ้างครับเนี่ย
มันต้องกลมหรือเปล่านะมันตำรวจ
โอ้ใช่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 มันต้องเป็นกลมกลมโอเค
ไม่ดูสภาพอากาศช่วงนี้แห้งแล้งมาก
แห้งแล้งมากฝุ่น PM เยอะมากอ่ะ
ไม่ใช่น้องควายไม่มีหญ้าเลยดูน่าสงสารมาก
โอ้ไม่มีหญ้าเลย
ดูใบไม้ต้นไม้ร่วงหมดเลย
ใช่
กวาดลานวัดไม่ใช่
ผม
กวาดลานบ้านใช่ไหม
โอ้ยต้องทำเหรอเหนื่อย ลูกสาวผมน่าสงสารสุดๆเดินไปก็บอกว่าหญ้าอยู่ไหนมันไม่มีหญ้าให้กิน
ก้มแล้วก็ก้มอีก
ใช่จนปวดคอแล้วมันเล็มได้ทีละกระจิตกระจิต แล้วภารกิจแรกของผมคืออะไรครับเนี่ย
ไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่สงสารแมวน้ำหรอ
จริง
ดูดิหญ้ามันไม่มีความยาวให้กินเลยเนี่ย
มันสั้นมากทุกคน
ตรงนู้นมันก็แห้งแล้งหมดแล้ว
จริงมันสั้นมากดึงยังไม่ได้เลยมันสั้นสุดๆเลย แมวน้ำไม่มีหญ้ากินทำไมทำหน้างั้นนะ
ทำได้ไง
ไงบ้างอย่างเงี้ย
งั้นออกไปหาหญ้าให้แมวน้ำกัน
ได้เลย
ออกไปตัดเอามา1 กระสอบ
ซื้อเอาก็ได้มั้งเหมือนที่ทำทุกวันอ่ะไปขนหญ้ากลับมาก็ได้มั้งไม่ต้องตัดหรอกมันร้อน
โอเคงั้นเตรียมรถไป
โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับท่านเดี๋ยวผมมา เตรียมรถพร้อมแล้วครับผมพร้อมจะออกไปซื้อหญ้าแล้วครับนี่ผู้ช่วยของผมนี่พร้อมมาก
จะไปด้วยเหรอปากหม้อ
ใช่
ไม่ไปหรอก
เขาอุตส่าห์ตอบรับว่าเขาอยากไปด้วย
เดี๋ยวเขาอึใส่รถ
โอ้โหเละเทะเลยนะ ไปไหม
โอ้
โอ้น้อยใจอยู่นะ
ไม่ไปไหมคะ
ลองถามดูไปไหม
ไป
ไป
เสียงอ่อน
เสียงอ่อนแล้วนะจะต้องไปด้วยบอกแล้วเขาคือผู้ช่วยเบอร์หนึ่งของผม ไม่ขึ้นรถล่ะครับ
ไปจริงเหรอปากหม้อ
มันดูขับยากเนาะ
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าปากหม้อเอาหัวเข้าไปตรงนี้พี่น้อง
ใช่ตรงนี้
แล้วเราก็จะบิดไม่ได้
ปากหม้อเริ่มอารมณ์เสียแล้วเห็นไหมจะไม่ให้ไปจริงๆเหรอปากหม้อบอกนี่ไม่ให้ไปดูสายตาด้วยเปลี่ยนแล้วนะ
ขอโทษ จะโดนจิกไหมเนี่ย
ปากหม้อไม่ต้องไปหรอกเนาะพอดีนายเขาไม่ให้ไปอ่ะนายเขาบอกว่า
อันตราย
ดูหน้าด้วย <laughs> ดูหน้าด้วยโอเคโอเคอยู่บ้านอยู่บ้านเดี๋ยวกลับมาหา ไป
อ้าวลงสิรออะไรเปิดประตูลงไปไม่ให้ไปลงไปได้แล้วเหนียงเหนียงเหนียงลงไปเหนียงเหนียงลงไปเร็ว
เชิญจ้า โอ้โอ้โอ้ใครแกล้งโอ้โอ้โอ้ใครแกล้งโอ้มีคนแกล้งมีคนแกล้งเนาะ
รักกันจังเลยนะกับนายทหารเนี่ย
เขาไม่ยอมลง <laughs> ทำไงดี ไปลงกันเถอะ เรากำลังเดินทางไปที่ร้านประจำเพื่อไปซื้อยากับแมวน้ำ
มันแห้งแล้งจริงๆนะดูดิ
จริงดูดิ
หญ้าตายหมด
ใช่มันแห้งๆอ่ะมันไม่เขียวอ่ะช่วงแบบนี้หญ้าก็เลยจะแพงเพราะว่ามันแห้งแล้งคุณปอมดูตรงนั้นดิมันไม่มีพื้นที่เขียวๆมันเขียวนิดเดียวเองอ่ะ นี่คือร้านประจำเราทุกคนนั่น เจ้าของบริษัทหญ้า
ยัง
ผมเอาหญ้าอะไรดีอันนี้หญ้าอะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้
อ๋อเป็นกินนี่ครับ
กินนี่
กินนี่อันนี้
โอเคงั้นผมเอา
ตัวนี้เนเปีย
เนเปีย100คือหญ้าจะบอกว่าราคาขึ้นลงเหมือนราคาทองเลยนะ
พี่เขาเคยบอกว่าราคาเหมือนทองใช่ไหม
ใช่ราคาเหมือนทองคำใช่ไหม
ใช่ราคาเหมือนทองคำตอนนี้หายาก
ตอนนี้
ครับ
<laughs> ฤดูนี้หายาก
หายาก
บางวันเท่าไหร่อ่ะ
บางวันอ่ะสมมุติว่าผมซื้ออย่างนี้ใช่ไหมเคยได้สูงสุดช่วงหน้าฝนน่ะมันจะประมาณ20 มัด100อะไรเงี้ยตอนนี้น่าจะได้ประมาณกี่มัดครับวันนี้
ช่วงนี้อยู่ที่15ไม่เกิน16
15ไม่เกิน16ไหมเหมือนราคาทองเลยมันจะขึ้นลงขึ้นลง
ไปดิพลทหาร ช่วยเขาหักหญ้าขึ้น
หญ้านี้ ไม่คุณ
เนี่ย สดๆเลยนะนี่
หญ้าเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่สดไม่ขายนะเนี่ย
สดๆเลยแต่จะบอกว่าหญ้าเนี้ยเวลาเราเอาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังนะเพราะหญ้านี้มันบาดได้มันจะบาดแขน
ใช่
แต่ก่อนอ่ะผมไม่รู้ผมเอาขึ้นปุ๊บบาดแขนผมก็ว่าทำไมแขนผมเป็นลายหมดเลยหญ้านี้มันบาดนะเนี่ย
เอาไปทำสิ
อันนี้เอาไปขอไปเอา2 มัดครับ
ได้ได้
ข้าวโพดอันนี้เต่าชอบมาก เอาไปสองผมถืออันนี้แล้วกันเนี่ยแบกเนี้ย
ซื้อได้แค่นี้ก็เต็มรถแล้วอ่ะ
ใช่เต็มแล้วจ่ายตังค์ ได้หญ้ามาแล้วครับผมเต็มคันรถเลยนี่จริงๆ
ไม่เห็นจะช่วยเขายกเลยเป็นนายทหารยังไงมันต้องแข็งแรง
ต้องฟังเขาก่อนคือเขาไม่รู้ว่าพี่เขาหยิบไปกี่มัดแล้วถ้าเราไปหยิบอีกพี่เขาจะงงนี่ไงได้ใช้พลังนายทหารแล้วพี่เขายัดลงไปยังไงเนี่ยมันแน่นจังเลย เอาไม่ออก เราต้องซื้อหญ้าทุกวันเพราะว่า เราขนมาได้แค่น้อยใช่ไหมล่ะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเก็บไว้เยอะมันจะเหลืองดูดิเนี่ยมันจะเหลืองแบบเนี้ยอันเนี้ยของเมื่อวานเห็นปะมันจะเหลืองแบบนี้เห็นไหม
อันนี้คนละพันเหรอ
ใช่ถ้าสมมติว่าเก็บไว้อีกนิดนึงมันเหลืองแมวน้ำก็ไม่กินก็เสียตังค์
100 บาทได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ใช่คุณรู้ไหมแมวน้ำกินหญ้าเดือนหนึ่ง 3-4 พันเลยนะวัน130วันก็ 3,000 แล้วนะคุณปาล์มอันนี้สามารถเอามาเล่นเป็นที่ตกแมวได้ด้วยนะ แมวน้ำจ๋าอย่าพึ่ง
ของกินมาแล้ว
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเราต้องไปล้างตัวขัดผิวขัดหน้ากันก่อนโอ้ยอย่าเตะ
ไม่ไหวนะ
ไม่ได้คุณต้องอาบน้ำก่อนครับดูหน้าคุณดำมากแล้วก็ปากคุณนี่
อ้าวหญ้าที่ไหนอ๋อหญ้าที่พื้น
อย่าไปพื้น ไปเร็วเนี่ยหน้าดำหมดแล้วเนี่ยไปเร็วไปอาบน้ำก่อน ขอล้างตัวนิดนึงก่อนเพราะว่าดำมาก ฉีดอย่างนี้ก่อนนี่ ด้วยความที่มันแรงมากทุกคนแมวน้ำก็เลยไม่ค่อยมีหญ้ากินก็เลยดูผอมลงอย่าเพิ่งขึ้นบ้านลูกอาบน้ำกันก่อน งานล้างอัดฉีดต้องฉีดให้สะอาด เฮ้ยคันตรงนี้เหรอคะโอเคครับ คันตรงไหนอีกหน้าไหมคะตรงไหนฮะตรงนี้เอารอยดำๆออกแล้วนะคะเนี่ยนี่คือท่าอะไรคะอุ๋งอุ๋งเหรอ เหรอโอ้คอหักคอหัก
แมวน้ำปล่อยให้มันโตบ้างเถอะ มันไม่มี
โปรดอย่าทำร้ายเขาเลยได้เก่งมากจ้า
ต้นมันเหลือแค่นิดเดียวแล้ว
พอห้ามก็ยอมไม่กินนะคุณปาล์ม
ไป
ไปโอเคไปกินหญ้ากันไป
กินหญ้า Let's go
Let's go มาเร็วมาเร็ว
ใครไปช้าตอนนี้
แต่ลูกค้าอย่าพึ่งนะคะลูกค้าต้องสั่งก่อนค่ะลูกค้าจะทานหญ้าอะไรฮะมีทั้งหญ้าเนเปียหญ้ากินนี่กินนี่ละ กิน
ช้า
ช้าโอเคเดี๋ยวคัดสรรให้นะคะแป๊บนึงนะ
ลูกค้าแอบขโมยเลย
ลูกค้ายัง นี่ลูกค้ากินนี่เอาไหมปะไปกินนี่กันไม่ได้
ไม่เอาลูกค้าอยากได้อันนี้
ลูกค้าอยากได้เนเปียโอเคแป๊บนึงนะคะไม่ทันใจเลยลูกค้าอย่าเพิ่งแอบขโมยสิยังไม่ได้คิดตังค์ ลูกค้ามาเร็วมากินหญ้ากัน เฮ้ยกินตรงนี้เลยเหรอ นี่คือสัตว์เลี้ยงของนายเหรอทำไมเขาไม่เชื่อฟังผมเลยผมจะเอาข้าวเขาไปเสิร์ฟตรงนู้นเขาก็บรรเลงตรงนี้เลย
เอาน้ำไปกินตรงนู้นไหม
ไม่น่าจะไปได้แล้วล่ะเพราะว่าตรงนี้มัน feel มันอิ่มเลยล่ะ
ลองถือไปดูแล้วเรียกแมวน้ำด้วย
โอเครับทราบครับแมวน้ำมาเร็ว แมวน้ำ แมวน้ำมาเร็ว มาเร็วตรงนี้เยอะกว่าเยอะเลยไม่จริงหรอก
ไม่ไปเลย
นี่ฉันอุตส่าห์ไปซื้อมาให้เธอเลยนะอันนี้คือหญ้าเนเปียแต่จริงๆแล้วอ่ะแมวน้ำอ่ะเขาจะชอบกินตรงใบตรงนี้มากๆแล้วก็จะชอบเหลือส่วนนี้ไว้
ต้องแอบสลับด้าน
โอเค
เราให้แมวน้ำกินก้านก่อน
สลับได้ให้แมวกินก่อนโอเคคือจริงๆแล้วอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอ่อนใช่มันมีน้ำเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำมันออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหม
มันมีน้ำเหรอ
มันมีน้ำอ่ะลองเปลี่ยนเป็นด้านก้านดูซิว่าเขาจะทำยังไง
เขาจะเดินวนไปทางนู้นแน่
เดี๋ยวมึงนะเอาไม่ได้สิ ไม่ได้แมวน้ำอย่าเพิ่ง
โดนเหยียบแล้ว
เหยียบ ดูนะว่าเขาจะทำยังไงอ่ะกินก้านก่อน ไม่ยอมแล้ว อ่ะเดี๋ยวทำแบบนี้มันเจ็บมันเจ็บเอาเขาขึ้นก่อนกินด้านก้านก่อนโอเคเก่งมาก
ไม่เอา
เครียดเลย ก้าน
เอาเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
อร่อย อ่ะเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านปึ๊บ
ว้าว
ว้าวอันนี้แหละของชอบบอก
ที่หลังไม่ต้องซื้อย่านี้นะเพราะว่ามันหนักตรงนี้นี่แหละที่มันแพงอ่ะ
ไม่เอาจริงๆอ่ะพอเขากินตรงนี้หมดอ่ะเขาก็จะกินตรงนี้ต่อแต่ถ้าให้เลือกอ่ะเขาก็จะเลือกกินใบก่อน
จริงเหรอ
แอบแกล้งแมวน้ำดีกว่า
แมวน้ำไม่ได้โง่นะ
แอบแกล้งดีกว่า ในปากเดี๋ยวถุยมาเลย ไม่กินอ่ะฉลาดอ่ะ เห็นไหมแมวน้ำกินก้านเข้าไปด้วยทุกคนเห็นไหมก้านพวกนี้เขาก็กินอยู่แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คือเอาถุยเลย
เอาผุยออกมาแล้ว
ถ้าให้เลือกคือไม่อยากกินใบมันอร่อยกว่าท็อปเคยแกล้งแมวน้ำด้วยทุกคนเขาป่ะชอบเขาไปแกล้งเขาแบบนี้นี่เสียบไว้อย่างนี้แล้วก็ไว้อย่างนี้คือเขาก็พยายามจะกินซ้ายทีขวาทีเขาก็กินไม่ได้บทสรุปคืออะไรป่ะทำท่านี้โอ้โหหลุด แมวน้ำมันแพงนะ100 บาทได้แค่2 มัดเองแมวน้ำต้องกินก้านเข้าไปด้วยไม่ใช่กินแต่ใบ
แอบใส่เลยแอบ
พูดดิพูดเอาใส่เลยพูดหันปั๊บเลยแต่อันนี้ก็กินแล้วเห็นเป้า
หันมากินก่อนเธอ
อ่ะ
ใส่เข้าไป เนียนๆใส่เข้าไปเลย
ไม่ได้หรอกหนูรู้ เขาสามารถเขาไม่มีมือแต่เขาสามารถคัดก้านได้อะทุกคนดูดิเขาคัดก้านกับใบออกด้วยกันได้
โอ้ยไปกินก่อน โอ้ยแมวน้ำมันหนักดู
ดู ทิ้งตัวแล้วดูทิ้งตัวแล้ว
โอ้ย
แมวน้ำบอกอยากนอน
โอ้ ยหยุดหยุดหยุดถ้ายิ่งดันเขาอะเขาจะยิ่งสู้เขาจะยิ่งอยากเล่นเขานึกว่าเราเล่นด้วย
ใช่ ได้ กินเสร็จก็เหลือแต่ก้านแล้วก็ไป
เหลือก้านไว้
ใช่เต็มเลยดูดิ กลับมากินกลับมากินกลับมาเล็มก้านก่อน เมื่อกี้ไปมันไม่มียาให้กินใช่ไหมล่ะ
มันก็ต้องกินอันนี้แหละ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเขาจะแอบใส่เข้าไป
ทำปามทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ1 2 3 เข้าไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
เข้าตรงไหนไม่ได้เข้าเลย นี่ชนเลยดีกว่า
โอ้ ย
งัดเลยดีกว่า แมวน้ำไม่เอาปาล์มเจ็บไม่เอาไม่เอาโอ้ยคือกินดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องกินไปดันไปเราก็ไม่ได้ทับหญ้าเขานะทำไมต้องมาดันพื้นที่ด้วยเนี่ย
ลองขยับออกไปดูสิขยับออกไป
โอเค
อ่ะกินกินดิ
มาดูสิเขากินไหมล่ะแมวน้ำคิดว่าตัวเล็ก
ตาเลือกแล้ว
แมวน้ำโทรศัพท์มาจะหัก โอ้ยทำไมมันดื้อจังเลยเนี่ย
แล้วดูตัวนะไม่ได้เล็กๆนะ
ใช่ โอ้ยโทรศัพท์จะหักเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกก่อนโอ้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 ยโทรศัพท์งอเลยไหมเนี่ย พอแล้ว เธอเป็นควายนะไม่ใช่กระทิงเธอฟังฉันเธอเป็นควายนะเธอจะเล่นแบบนั้นไม่ได้มาเต้นแบบฮึกฮึกฮึกแล้วก็ชนแบบนี้ไม่ได้กินหญ้าต่อดีกว่าไม่อยากฟัง ใครไม่ฟังนะ ไม้เรียวนะคือแมวน้ำปอกให้เราเหมือนไม้เรียวเลยเนาะ
เหลือก้านไว้แบบของจริง
ใช่ โอ๊ยทำไมไม่กินเนี่ยปวดหัวเลย งานต่อไปอะไรครับเนี่ยนาย
นี่
ทำอะไรอ่ะทาสีบ้านเหรอทำอะไรอ่ะ
เอาขี้หมูเอาขี้หมู
เอาไปทำอะไร
ทำปุ๋ย ก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดี
ตักขี้ โอเคครับผมรับทราบตักขี้หมูกันใครให้เธอขี้ออกมาเยอะขี้เธออยู่ไหนนี่บ้านก็ดูสะอาดนี่ไม่เห็นมีขี้เลยปั๊ม
เบคอนเขามีห้องน้ำส่วนตัว
อ๋ออยู่ตรงไหน เบคอนพาไปดูห้องน้ำหน่อยห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่ใช่ข้าวเบอันนี้
ใช่ไม่ใช่ข้าว ไหนพาไปดูอึหน่อยอ๋อนี่ไงเต็มเลย
นี่คือห้องน้ำของเบเบจะเข้าแค่มุมนี้
ใช่เป็นมุมแบบมุมประจำมุมขับถ่าย
เบยังไม่ออกยังไม่ถึงเวลาพาไปดูอึก่อน
เบคอนมาช่วยกันเก็บอึไหมเบคอนมันเป็นงานสนุกนะ มาเร็วมาเก็บอึกันปาล์มนี่มันไม่ใช่งานของทหารแล้วเราจะต้องออกไปรบไม่ใช่มานั่งเก็บอึ
อึใคร ไม่ยังแข็งแกร่งไม่พอ
จริงเหรอ
ต้องฝึกก่อน
โอ้ต้องฝึกอีกนานไหมพร้อมรบแล้วนะวันนี้
คนท็อปบ้านเบจะพังแล้วเนี่ยดู
อีกหน่อยผมจะต้องมาซ่อมแล้วแหละ
เพราะว่าเบชอบเอาถูแบบเนี้ยเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ตัวก็ไม่ได้เล็กๆแล้วนะตัวใหญ่แล้วด้วย จริงๆแล้วหมูเขาเป็นสัตว์ที่สะอาดมากเลยนะคือเขาจะแบ่งสัดส่วนเลยว่ากินจุดนี้นอนจุดนี้อึถ่ายจุดนี้แล้วเธอมาเบียดทำไมเนี่ยปวดอึหรือเปล่า
จะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วขยับก่อนสวยแล้วสวยแล้วจะอึหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้อึเนาะ
ไม่น่าจะ จะอยู่ใกล้ๆ
แค่ อ๋อแค่จะมาเล่นด้วยโอ้ไอเราก็คิดว่าจะอึ
นึกว่าจะใส่เหรอ
ใช่นึกว่าจะอึใส่แบบ ใส่อ่ะเรียบร้อยแล้วอึของเธอก็จะมาบำรุงต้นไม้พวกนี้แหละเห็นไหมโตดีเลยโอ้ยหน้ามืด เมื่อกี้นั่งนานหน้ามืดเลยหน้ามืดจริงๆแล้วเนี่ย
มันสว่างใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ลุกขึ้นมา
เออว่ะเมื่อกี้มันเหมือนมันมืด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 แล้วมันก็สว่างมึนเลย
ป้า
ก็ว่าแล้ว
ก็เธอไปขวางห้องน้ำเขา
ใช่ก็ว่าแล้วว่ามาเบียดตรงนี้
ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยได้ล้างคอกแน่ ล้างเท้าก่อนเลย
ล้างคอกหมูต่อจ้าเดี๋ยวล้างให้นะพี่เบคือปกติเราไม่ได้ฉี่ตรงนี้แต่ว่าไปขวางทาง
เพราะฉี่มุมนู้น
<laughs> เขาเขาเลยฉี่แตกเลยทุกคน
โอ้ยมันช่างคันซะเหลือเกิน
ใช่
เพราะว่าเลิกถูฝั่งนี้แล้วเพราะว่ามันคมไปแล้ว
มันคันอีกฝั่ง เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เบ
แต่ว่ามีคำสั่งจากนายท่านใหญ่
นะใหญ่ว่า
บอกว่าอาหารพี่เบหลายอย่างจะหมดแล้วต้องไปแบก
ฮะ แบกกระสอบข้าวเหรอฮะพี่เบเธอกินน้อยๆนะฉันขี้เกียจแบกนี่เหรอหมูแคะ
แค่ตอนเด็ก
ใหญ่ตอนโต สิ่งแรกที่จะแวะซื้อก็คือข้าว
ข้าวพี่เบเหรอ
ร้านข้าว ใช่ข้าวร้านข้าวพี่เบท็อปจะซื้อหักมะลิ เราจะซื้อหักมะลิให้เบคอน
มันถูกกว่าใช่ไหม
ใช่มันถูกที่สุดเลย
เพราะข้าวมันหักใช่ไหม
ใช่ข้าวมันหักแต่ว่ามันจะมีถูกๆนะอย่างเงี้ยร้านข้าวก็มีถูกกว่าแต่ท็อปว่ากินหักมะลิแหละน่าจะดีกว่า หักมะลิอ่ะโลละ21 บาทมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูข้าวมันจะเป็นเม็ดแบบนี้เลยเคย
มันเป็นข้าวมะลิแหละแต่มันหัก
ใช่มันหักดูดิ
มันก็เลยถูก
มันก็เลยเป็นแบบนี้เหมือนข้าวญี่ปุ่นเนาะเคยให้ข้าวดีดอะทุกคนมันโลละ20 บาทแต่ว่ามันแข็งไปเขาบอกมันแข็ง
มันแข็งไปไม่ชอบกิน
ใช่มันแข็งไป
เบคอนชอบกินมะลิ
หุง ใช่มันก็ชอบกินหักมะลิแบบเนี้ย ถ้าซื้อมะลิเลยข้าวมะลิเลยมันแพงทุกคน
แต่แบบนี้มันก็หุงมาคล้ายๆกันนะแค่มันเม็ดหักเนาะ
ใช่มันเหมือนกัน โอเคไปเดินทางกันต่อเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารหมูที่เป็นเม็ดด้วยเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน นี่แหละต่อไปคืองานทหารเราจะต้องแบกกระสอบข้าวหมู
ถุงนึงกี่โล
25 โล50 โล100 โล
แล้วเอาขึ้นหลัง
แบบนี้เลย แล้วก็เดิน
นี่แหละใช้งานใช้แรงเหมาะกับทหาร
ใช่ หัวเนียนเลยหัวเนียนเลย ขอไปซื้อข้าวหมูแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ
ไหนบอกจะยกเอง
ผมลืมตัวไปผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาคุณหมอบอกว่าห้ามใช้แรงเยอะเดี๋ยวมันจะอักเสบและปวดแขน
แล้วจะเป็นทหารกี่โมง
<laughs>
ยกลงเลยไม่มีใครช่วยแล้วตอนนี้
มีปากหม้อช่วยไงนี่ไงปากหม้อยังไม่เอาด้วยเลยดูหน้าดิยังเมินเลย มาแรงทหาร โอ้ยหนักชิบเป่งเลย นี่คือข้าวของเบคอน จริงๆแล้วมันจะมีขนาดน้ำหนักไงนี่เห็นไหม
30 กิโล
ถึงไม่เกินนี่60 โลท็อปก็เลย
สรุปแล้วถุงนี้เท่าไหร่ที่ยกเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้ปาล์มเข้าใจผิดนะเนี่ยอันนี้คือน้ำหนักของหมูไม่เกิน 30-60 โลถุงนี้30
อ๋อ
โล น่าก็แขนเดาะเลย เหนื่อยมากเลยครับผมอยากจะนอนพักผ่อนแบบเนี้ย
ฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันนี้
จริงเหรอผมทำไปเยอะมากเลยซาบีเขาทำไปเยอะมากไหนจะต้องไปเอาหญ้าขนอาหารเยอะสุดๆเลย
ทำอะไร
เหนื่อยจังเลย
ทำไมทหารอ่อนแอแบบนี้
ผมเพิ่งไปฉีดวัคซีน4 สายพันธุ์มาด้วยนะแขนผมก็คือแบบใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพคุณปาล์ม
แล้วคุณหมอบอกว่าจะมีไข้ด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวร้อนแล้วเนี่ย
ห
คุณต้องจับดูคุณลองจับดูหัวอุ่นๆแล้วเนี่ยไข้อ๋อเห็นไหมร้อนจีเลยเห็นไหม
เป็นไม่ได้หรอกทหารนะเป็นได้แค่เนี่ยเหมือนแค่ทรงผมอะ
โอ้โหจริงๆผมแข็งแรงนะผมมีซิกแพคดูไหมนี่ one pack ซาบีเขาว่าเราไม่แข็งแรงเหมือนทหารน่ะซาบีว่าป๊าป๊าแข็งแรงใช่ไหมใช่ไหม
เออ
เห็นปะ ยังมีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าผมแข็งแรงอยู่ก็คือซาบี
เออ
แข็งแรงไหมแข็งแรงเนาะ เนาะ เพราะฉะนั้นเสร็จสิ้นภารกิจขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือ
ใครให้ความร่วมมือกับคุณ
อยาก เล่นเป็นบทเป็นนายมากกว่าไปเลย ยกของยกของยกของ ซาบีมันไหลโอ้หัวมันลื่นเนาะบูดออกมาเลย
มันไม่เหลือผมให้เกาะแล้วพี่
ผมหาย
ผมไม่เหมือนเดิมพี่มันเกาะไม่ได้
เนี่ย มันไหลอะซาบีหัวมันไหล อยากนอนพักแบบซาบีจังเลยไม่อยากเป็นแล้วทหารอ่ะ
ทำไมพี่ไม่มีผมตรงนี้หมดเลยเนี่ย
ผัดขนตัดผมเหมือนกัน
หัวเราะ ทรงเดียวกัน
ให้ตรงเดียวกันพ่อลูกตรงเดียวกันไหนหัวล้านเหรอ
นี่ไงจุดเนี้ย
ไหน อุ้ย ทรงอะไรของเธออะ